สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถสายวินเทจนะครับ เป็น Vintage Cafe Racer นะครับ เป็น Thruxton เก้าร้อย รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้วที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะครับ ตัวรถสวยสภาพดีเลย ของแต่งมาแนววินเทจเลยนะครับ หลายรายการเลย รถสวยของแต่งเต็มเลยนะครับ จัดทรงมาเท่ๆสไตล์วินเทจนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ เริ่มจากท่อ คันนี้เป็นท่อคู่นะครับ จาก ดี ไอ ดี Race นะครับ Full System นะ แล้วก็มีโช้คหลังเป็น YSS นะครับ มีไฟเลี้ยวแต่ง มีชุดท้ายแต่ง ท้ายสั้นแต่งนะครับ พร้อมไฟท้ายในตัว คันนี้มีที่แปะ ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แต่ง แล้วก็ยางหลังนะครับ เป็น Scorpion Trail จาก Pirelli ตัวรถสวยเลย แต่งมาแนววินเทจ ชุดนี้จะเป็นของแต่งชุดใหญ่นะครับ ชุดแฮนด์วินเทจนะครับ มีชุดแฮนด์ มีประกับโดมิโน มีกระจกแต่งนะครับ หลายรายการมีของเดิมมาให้ด้วยนะครับ ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในเว็บไซต์หรือว่าในเพจของเรานะ สภาพสวยๆเลย ยางหน้าก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ จัดทรงมาเท่ๆเลย ขาจับไฟหน้าแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ มีผ้าพันท่อด้วย สภาพสีนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเลย คันนี้สภาพเบาะสวยๆ ครอบเบาะอยู่ครบ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ จัดทรงมาเป็น Vintage Custom นะครับ ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้เลย เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อ ดี ไอ ดี กันดูสักนิดนะครับ คันนี้เสียงท่อเพราะๆสไตล์วินเทจคลาสสิกนะครับ คันนี้ ใครสนใจรถ Triumph คันนี้หรือว่ารถสวยๆ คันไหนของที่ร้านเรานะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรานะครับ เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ